สวัสดีค่ะ พบกับพี่พิมพ์นะคะ วันนี้พี่พิมพ์ก็มาวัดที่เต่างอยนะคะ มาวัดมาปฏิบัติธรรม3 วันนะคะ3 วัน 3 คืนค่ะ ก็จะเดินทางกลับวันเสาร์ค่ะ วัดที่พี่พิมพ์มานะคะ มาถวายเตาแก๊สถวายสังฆทานค่ะ ก็พอดีมีสายบุญ อยากถวายเตาแก๊สให้หลวงพ่ออยู่ที่วัดถ้ำผาพึ่งนะคะ ก็ได้เอามาถวาย มีพระอยู่2 รูปค่ะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับพี่พิมพ์นะคะ ก็มากับน้องๆค่ะ2 คน รวมกับพี่พิมพ์ก็เป็น3นะคะ เป็นวัดที่ปฏิบัติธรรมประจำที่พี่พิมพ์เดินทางมาปฏิบัติธรรมทุกครั้งก็จะมาที่วัดนี้ เพราะว่าร่มเย็นแล้วก็อยู่ไกลผู้คนค่ะ ไม่มีผู้คนเข้ามา บ่อยค่ะ อยู่แบบสงบสงัดเงียบค่ะ ที่วัดก็ไม่มีแก๊สนะคะ ก็ใช้ฟืนเมื่อเช้านี้พวกพี่พิมพ์ก็ใช้ฟืนกันค่ะ ก็จะมีเตา ธรรมชาตินะคะ แล้วก็นอนเต็นท์ผ้าเต็นท์กันค่ะตากผ้า แดดไม่ค่อยมีค่ะ มันอยู่ในหุบเขาค่ะ อยู่ในหุบเขา บรรยากาศนะคะ
ผู้ใดไปเอามา
ค่ะ
ฮะผู้ใดไปเอามานะฮะ
บรรยากาศ
ไปเอาบักลามาฮะ
ดีมากๆเลย วัดร่มเย็นนะคะ เป็นแหล่งปฏิบัติธรรม ที่ ยังมี บรรยากาศของธรรมชาติอยู่นะคะ ก็มีหน่อไม้ค่ะ ก็หน่อไม้ช่วงนี้ก็แห้งแล้งนะคะช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็เริ่ม จะไม่มีแล้วล่ะค่ะ ส่วนมากก็จะออก ถ้าไฟไหม้หน่อยก็จะออกแขนง ข้างล่างก็จะเป็นถ้ำนะคะ เป็นป่าร่มเย็นค่ะ ร่มเย็นมาก บรรยากาศดี เมื่อคืนนี้ก็นอนกันอยู่ศาลานะคะ พากันนอนอยู่ที่ศาลาเต่างอย มากัน3คนก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันกับพี่พิมพ์นะคะ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขกายสุขใจร่วมอนุโมทนาบุญ ถ้าเปิดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้รวยๆมั่งมีสีสุข หายทุกข์หายโศกโรคภัยเสนียดจังไรอย่าได้มีมา มารทั้งหลายก็ให้หายมาลายสิ้นอินทรีย์ไป ขอให้ร่ำรวย มีเงินทองใช้ตลอดปีและตลอดไปโชคลาภไหลมา มังหาฝนเลยนะคะ ถ้าเป็นทางลงค่ะ ทางลง ค่ะยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่นะคะ อุดมสมบูรณ์ เพราะมันเป็น เทือกเขาภูพานนะคะ อยู่ตรงภูพานพอดี นี่แผนผังนะคะ อุทยานวัดถ้ำผาผึ้งเต่างอยค่ะจังหวัดสกลนครค่ะ บ้านม่วงคำ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ หมดทั้งวัดก็มีกันแค่นี้แหละค่ะ กับหลวงพ่อนะคะ มีหลวงพ่อรูปเดียว มีหลวงพ่อเจ้าอาวาสหลวงพ่อวิระค่ะ แล้วก็มีพระที่ธุดงค์มารูปหนึ่งค่ะเมื่อเช้า บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ข้างบนก็จะเป็นเขานะคะ เป็นพลานหิน ก็เรียกพลานหินค่ะ เป็นหินตัดค่ะ บรรยากาศค่ะ ลมเย็นนะคะ ลมเย็น บรรยากาศดีค่ะ นี่ก็เที่ยงค่ะ แต่บรรยากาศ ยัง สดชื่นอยู่เลยค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ ข้างบนก็เป็นพลานหินตัดค่ะ ก็จะมีพระอยู่ข้างบนค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ โอกาสผ่านไปผ่านมาเชิญนะคะ หาที่ปฏิบัติธรรมไม่ได้อยากมาปฏิบัติธรรมพี่พิมพ์เชิญค่ะ ขึ้นมาปฏิบัติธรรมได้ โล่งโปร่งค่ะ ไม่มีคนมากค่ะ ไม่วุ่นวายนะคะ สงบสงัดเงียบค่ะ ปฏิบัติสบายๆ ถ้าบางคนนะคะไม่อยาก พบผู้คนมากมาย หรือว่า เป็นสำนักแม่ชีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาปฏิบัติแบบ ง่ายๆเรียบๆ นี่แหละค่ะถูกทางเลยนะคะ ไม่มีใคร ปฏิบัติเอง ฝึกจิตเองอะค่ะ สวดมนต์ไหว้พระ ทำอาหารกินกันเองค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไร เพราะว่าอยู่นี่ไม่มีน้ำมีไฟนะคะ น้ำก็ใช้น้ำแบบพ่อ หลวงพ่อก็ต่อมาจากป่าจากเขาค่ะ สายน้ำไม่มีน้ำประปาไม่มีนะคะ ต่อน้ำแบบธรรมชาตินะคะ ไฟก็ใช้เนี่ยค่ะ ฟืน ค่ะ ใช้พวกฟืนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธรรมชาติมากค่ะ กินง่ายๆค่ะ ปลากระป๋องถั่ว แตง ถั่ว แตงมะละกออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อมาไว้ ก็เชิญชวนนะคะ ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมา อยากที่จะมาปฏิบัติธรรม อยากหาที่สงบเงียบ หรือว่ามาพักผ่อนก็ เชิญค่ะ พี่พิมพ์ จะนำ เที่ยวหรือว่าติดต่อพี่พิมพ์มาได้นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ